เจอเจอ
แค่สามตัว
โลโลโลมาแล้ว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 
ชนเลยชนเลยชนเลย
ข้างหลังข้างหลังเล่นหน่อยข้างหลังเล่นหน่อย
สี่แยกขึ้นไปเล่นบนสี่แยกน้อง
สี่แยกขึ้นมาเลยสี่แยก เอ็ม พี เค ขึ้นมา
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแล้วตัดผม
สี่แยกขึ้นไปสี่แยกมันร่วงมันร่วงอะไรมันร่วงเลยไปสี่แยก
กูห่วงอย่างเดียวเลยรู้ปะกูห่วงแค่นี้อย่างเดียวเลย
มาขึ้นมาฟังเสียงมาขึ้นมาตรงตรงที่ตัดผมตอนนี้ผม
สี่แยก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาข้างข้างล่างข้างล่างขึ้นมาเลยข้างล่างขึ้นมา
ไม้ชอบมั่ว ไอ พี เค อ่ะรู้สึกนะกลัวกลัวไม้ฝั่งตัวมาก
ของเราก็มีที่ข่าวนะ
ถ้าจะลงถอยมาลงตรงฟอร์ดเว้ยตรงฟอร์ดนะ
ในตู้นะ
เฮ้ยใครตกนี่พูดแล้วนะเฮ้ยอย่างเงียบนะคนตกอ่ะเพื่อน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 เราตกกลางเพื่อนเราตกกลาง
แหลกจังวะ
เพื่อนเราตกกลางเพื่อนเราตกกลาง
เอ็มพีเคลงลงลงฟอร์ด
เฮ้ยแหลกจังวะไอ้เหี้ย
ลงมามามาน้ำเงินมาน้ำเงินน่ะโฟกัสชั้นเดียวลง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 ปอดดิลงปอดดิลงปอดลงเลยลงเลยมึงลงเลยมึงมึงกดลงเลยมึงไม่ต้องหัดแล้วลงเลย
มันเยอะระวังโดนรถยับทับตายด้วย
โตมึงกดลงเลยลงมาให้หมดเลย
เตรียมบวก
ขึ้นลงคนนึงกลับมากลับมาอย่าเพิ่งดันดิอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันเฮ้ย
โตเพื่อนบุกแล้วเพื่อนบุกแล้วมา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 
ใหญ่บวกเดียวกัน
ตันมาไม่ดีตัน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาด้วยนะเข้ามา
กันหมดเลยมันกินยากันกันหมดเลย
ไปดันไปดันไปดันไปช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
ล้มเพื่อล้ม
โอ้แหลกจังวะ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ไม่แหลกจังวะไอ้เหี้ย
เลยชุบเพื่อนเลยชุบตรงรถเนี่ย
ชุบชุบได้ชุบชุบได้ชุบ
ศพออกศพออกเลยศพออกเลย
ไปไปไป
ทำยี่อะไรกูได้สลับมาโดนสลับมาโดนไปศพออกมาเอามาตรงรถเราศพมาตรงรถเรา
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
ฮัลโหลช่วยเพื่อนดิมึงช่วยเพื่อนดิ
กันกันหมดเลยใช่ไหม
อย่างเงี้ยเอ็มเคมึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอ็มเคมึงอย่างเงี้ย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไป
ไอ้เหี้ยกาไอ้สัตว์ทำไมจุ๊บเพื่อนอยู่ตรงอาตามมาตามมาปิดตัวชุบหน่อยอาตามมา
ใครใครเล่นอยู่
เอ็มเคทำเอาเพื่อน
มาปิดตัวชุบหน่อย
อุ้มตลอดไปด้วยช่วยด้วยช่วยเพื่อนตายลงลงกลางนี่ลงกลางนี่
ลูกบอกกันคุยคุยอะไรชุบคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรไอ้คุยอะไรตายไรสัตว์
เชื่อตายลงกลางมาเลยลงกลางอย่าบุกลึกอย่าบุกลึกเกิน
อุ้มอุ้มตกไปด้วยอุ้มตกไปด้วยอุ้มตกไปมาเอาเพื่อนไปมาเอาเพื่อนไป
ออสขึ้นมาออสขึ้นมา
เพื่อนไปนะ
เพื่อนด้วยเพื่อนเพื่อน
เราจะคืนแล้วช่วยแล้วข้างหลังจะเพื่อนไปเห็นไหม
ไม่
บอกไม่ต้องข้างหลังมึงไว้ใจกูข้างหลังไว้ใจกู
เฮ้ยฝั่งขวาไปเติมฝั่งซ้ายหน่อยฝั่งขวาเยอะแล้วไปเติมฝั่งซ้ายหน่อย
ไปเติมซ้ายไปเติมซ้ายไปเติมซ้ายหน่อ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 ย เอ็ม เค หมดแล้วมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยมันจะหมดแล้ว
หลังมันเยอะมากเลย
นี่ชุบเพื่อนนี้
ไม่มีอะไรเลย
ตายดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยตัดตัดจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เอ็มเคอะไรเป็นตัวชุบเลยเอ็มเคอะไรเป็นตัวชุบ
หลังเนี่ย
เอ็มเค
มันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบ
คอยเล่นกับพี่พอย
เข้าไปเข้าไปเข้าไประวังมันลีข้างหลัง
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเอ็มเคเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดได้แล้ว
เปลี่ยนมีดคุยเปลี่ยนมีด
ตาย เฮ้ยมึงด่ากูทำไมวะ เออกูกูมึงด่ากูทำไมเนี่ยเอ็มเคไอ้เหี้ยกูเอง
ฮัลโหลมึงจบมึงจบสักฝั่งเลยมึงเล่นสักฝั่งนี้
ต้องชุบอีกต้องต้องชุบอีก
ไอ้เหี้ยมึงเคยด่ากูไอ้สัตว์มันเออคุยเลยวะ
ข้างหลังมาลีข้างหลังมันลีมาช่วยข้างหลังหน่อยข้างหลังมันลีข้างหน้าเอาอยู่
หน้าข้างหน้าข้างหน้ามาข้างหลังหน่อยมันลีมันลีปี
ไม่ไม่ไม่พี่ข้างหน้าข้างหน้าเล่นไปก่อนข้างหน้าคือเรา เอาเพื่อนออกก่อนเอาเพื่อนออกก่อน
มามาข้างหลัง
ไปข้างหลังนี่ไปข้างหลังไปข้างหลังนี่ไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลังด้วย
ข้างหลังโดนข้างหลังโดน
ข้างหน้าเขาเล่นนะข้างหน้าเขาเล่นอย่าไป
เป็น
เอาไม่ได้ไม่ได้มึงขึ้นรถเอาศพไปที่ไกลๆเลย
แล้วมึงมีคุยอะไรเหี้ยกระจอก
นมปล่อยกูเล่นดีกว่านม ปล่อยไปปล่อยไปพี่ชักปล่อยไปพี่
ปล่อยค่อยๆเล่น
ไปทิ้งเลยไปทิ้งเลยไปทิ้งข้างนอกไปทิ้งข้างนอกไปทิ้งข้างนอก
ไม่ได้พี่ เอาเอาเลย
ไม่มึงค่อยๆเล่น
บูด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  มีบูดมีบูดมีบูด
ไปกลางไฟมา
เอาไปทิ้งเลยรีบกลับมาไปทิ้งเลยรีบกลับมาบังโก
เราจะตื่นแล้วเรามีเยอะเราจะตื่นแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมันจะหนีมันจะหนีอะแม่งดิ ไอ้เหี้ยแก่นี่จะหนีอะแม่งดิ
ไปไปเลยตกไปเลย
มันจะหมดละ
อย่าเอาหมดเอาหมดเอาหมดอย่าชุบเพื่อนนี้
ไปไหน
เอาเพื่อนนี้ ชุบเพื่อนนี้
เขาพูดอะไรต่อ
รอบรอบรอบ
ยับเก็บตัวชุบหน่อยยับ
มึงค่อยๆเล่นมึงอย่าโดนไม้เว้ย
มันยังอยู่มันยังอยู่
บูดดิบูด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 
อยู่บนรถไฟ
โทษโทษโทษเร็ว
รีบมาเติมเพื่อนรีบมาเติมเพื่อน
ตายเหี้ย
ตายเหี้ย
ตกให้กูตกให้มาตกให้มา
เฮ้ยไม่สูสีหรือวะไอ้ควายมันรู้จะสูสีกว่านี้ไอ้เหี้ยไม่ออกดิ
อะไรพี่
ตาย
ตายตายเหี้ย พี่ชักตายเปล่าพี่ชักตายไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอเคโอเคพี่ หลังบ้านหลังบ้านเราหลังบ้านเรา
ตายไปเนี่ยตายไปเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้พวกมึงเข้าวอเข้าวอเดินเข้าวอ
ปิดนี้ปิดนี้หัวเขียวอ่ะ
ออสออสออสตัวชุบว่ะฮัลโหลใครยืนนิ่งอ่ะ
ไปหน่อย
บอกตัวบอกแต่คะแนนตกบอกเลยคือตกขึ้นรถเลยคือแล้วตกขึ้นรถเลย ตกขึ้นรถเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ต้องต้องต้องลืมต้องลืมต้องลืมห่อได้แล้ว
จะไปหน่อย
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ยรู้ที่ตาย
ฮัลโหลไปไปไปตามเอาศพที่ออกไปทิ้งตามตามตามเอาศพที่ออกไปทิ้งด่วนด่วนเอาไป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 ขึ้นรถเอาไป
อุ้มศพ
ใครใครใครไม่มีศพมึงไปเอาศพที่ไปทิ้งเลยแล้วไปอุ้ม ขึ้นรถ
พี่ตัวนึงไปทิ้งเยอะมึงไป
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
เยอะเลย
มามาขึ้นมา
ไอ้แม็กไอ้เวสไอ้ตีอยู่ไหนวะไม่เห็นมีบทเลยไอ้เฮียมันอยู่ไหนวะในไฟอ่ะ
ตำรวจมามึงรีบออก ตำรวจมามึงรีบออก
กูไม่เห็นแม่งเลยสักตัวไอ้เฮีย
ได้ศพมันเยอะกว่านี้นะเว้ย
หายไปไหนหมดวะ
รอดไปเยอะอยู่เนี่ย แถวบ้านเรานะเว้ยเล่นในเมืองเล่นแถวบ้านเรา
ไอ้ออสออส
เลยมึงกลัวอะไรอ่ะ
ไม้ออกเลยไม้ออกเลยไม้ออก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 
แทงไปเลย
มีเล่นมีเล่นไม้ออก
เพื่อนเพื่อนคนนึงเห็นปะน่ะไอ้สองคนอ่ะ รีบยันรีบยันเร็วรีบยันเร็วรีบยัน
เปิดตัวนึงเนี่ยพี่ข้างหลัง
บอกเพื่อนไปชุบดีเพื่อนไปชุบเลยเพื่อนชุบเลยชุบเลย
น้ำมันรอดไปเยอะสัตว์
มันดีเอามันดีเอามันดีเอาไอ้โรมิโอดีเอาไอ้โรมิโอดี
ที่มันยืนถือว่าโง่
เออที่มันวิ่งอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มันวิ่งโง่เหี้ยอะไรเนี่ยมึงมึงยิงมันดิ
ยิงดิยิงดิมันมันกินยากัน
เหี้ยหัวเขียวบ้านเรา
ไอ้หัวเขียวที่เนี่ยมามาตีมามามา
ใครเอาใครเอาปกติกูไป
ไปรวมไปเลยรวม
เก่งไอ้ควาย
กระจอกเอ้ย
ก็ชุบชุบชักนี่ชุบชักนี่ชุบ
ขอขออนุญาตเก็บรอยยิ้มแม่งหน่อยละกันนะไอ้สัตว์
รวนไม้ใครวะไม้เพื่อนปะวะไอ้เหี้ย เหี้ย frame rate กูเหลือยี่สิบสามสิบแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยเอ้า
พี่โอมชนรถให้หน่อยดิพี่โอมชนรถให้หน่อยอ่ะ รถผมน่ะเดี๋ยวแต่
ตอน frame rate กูเหลือแค่นี้วะเหี้ยแล้วกูเล่นได้ไงวะเนี่ยกูงงกูตัวเองว่ะ
ที่ไม่ได้มีห่อไปเซ็ตเซ็ตรถเซ็ตของ มึงอย่าเฉยมึงอย่าเฉยไปเลย มึงต้องออกได้แล้ว
เอาไปเอาไปศพมาทิ้งบ้างปะขอได้ดิมีอีกปะ
มีพี่จ่าพี่จ่า
มาเอาแบ่งศพขนาด ได้กำลังไปเอ้ยเข้าบ้านได้เรื่อยๆนะตอนนี้ตำรวจหมอกักบ้านได้นะเข้าบ้านออกได้เรื่อยๆนะ
มีใครไม่เอา
ไม่ไม่มันยังติดเรื่องกฎอยู่ดี
พี่พี่จ้ามาศพศพไอ้บอลนี่มาที่ผมเนี่ย